น้องไง
คุยกับแม่จ๋า
กินข้าวยัง
กินแล้ว
แล้ว
เนี่ย
เออกินแล้วตื่นนานหรือยัง
ตื่นนานแล้วตื่นตั้งแต่บ่าย 1แล้ว
ตั้งแต่ไหน ยายมาหรือยัง
บอ
บอ แล้วหนูทำอะไรอยู่กับป๊าป๊าทำอะไร
เล่นกับกินนม เดินไปไหนน่ะ น้องขิงเดินไปไหนลูก
ทำอะไรลูก
ป้าไปดูอะไรไปดูอะไร เดินไปเดินไป
หนูหลับนมหรือยัง
เดี๋ยว
นะ ป๊าป๊านมไม่กินเลยยัง
เอาให้กินแล้ว
ป๊าป๊านมกินยัง แม่ถูกท้องเลย แต่ป๊าป๊านมไม่กินนี่ในตู้เย็นอ่ะ ไม่กิน
ป้า
ป๊า ป๊านมบอกป๊านมดิ ป๊านม นมให้น้องหน่อย
แมวไม่เล่นไม่เล่นอันนี้ไม่เล่น อ่ะ ถือไว้